ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ย่านลาดพร้าววังหินค่ะ ขวัญจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่
หอมมาก เปรี้ยวอมหวานเหมือนที่เขาว่าจริงๆ อืม อืม อร่อยมาก อืม เค้กนุ่มมาก ได้เลยได้เลย ทุกคนจริง อธิบายไม่ถูก แต่บอกว่าอร่อยมาก อาหารอร่อย เค้กอร่อย น้ำอร่อย ดีค่ะ บรรยากาศดี
และร้านนี้นะคะ เขาก็มีมุมมหาชนด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูรูปสวยๆ มุมสวยๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับของขวัญ Channel นะคะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่ย่านลาดพร้าววังหินค่ะ ขวัญจะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ ว่าจะพาไปที่ไหนกันบ้าง
จะเป็นถุง นี้ นี่ นี่ จะเป็นแบบว่าถุงกระดาษ แล้วก็จะมีแบบ เขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ น่ารักมาก ราคามันก็จะอยู่ที่แบบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า บาท ถึงประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาท นี่ น่ารักมากเลย เมนู เมนู อันนี้เป็น เครื่องดื่มนะคะ มีกาแฟด้วย มีสินค้าขายข้างในด้วย เออ ตรงนี้น่ารักอ่ะ ดูดิ ร้านน่ารักมากเลยทุกคน นี่ ตรงนี้มีโต๊ะนั่งได้ด้วย อันนี้เป็นสินค้า มือสอง เออ
โอเคค่ะ อันนี้ขวัญสั่งเป็นปึ๊บ Passion Fruit นะคะ เป็นน้ำผลไม้ น้ำสับปะรดสด น่ากินมาก อันนี้เป็นหลอดกระดาษนะทุกคน ร้านนี้ใช้หลอดกระดาษ แล้วก็นี่เลยเป็นเค้ก Red Velvet นี่ น่ากินมาก ลอง กินอะไรก่อนดี เดี๋ยวเรามาลองชิมเค้กกันนะคะ Red Velvet <laughs> นี่ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ฟืบ นี่ ข้าวเหนียวไปแบบอ๋อ อืม
อืม อืมเค้กนุ่มมาก จะออกแบบว่า เปรี้ยวๆสตรอเบอรี่นิดนึง ตัดด้วยครีม แบบไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกินอ่ะ อร่อยนะ ได้เลยได้เลย ทุกคนจริง อืม อืมทำไมกินเค้กไม่กินง่ายมากเลย กินแบบอย่างรวดเร็วมากๆ อันนี้มันจะเป็นแบบ เป็น layer เป็นชั้นนะคะ เป็นครีมแล้วก็เป็นเนื้อสตรอเบอรี่ มันก็จะแบบ ไม่เปรี้ยวเกินไม่หวานเกินอ่ะกำลังดี อร่อย ชิมน้ำกันนะคะ passion fruit หรือว่าเสาวรสบ้านเรานี่เอง อันนี้คือสามารถแบบ แงะในนี้กินได้ปะ อันนี้เขาจะมีเสาวรสสดๆมาให้ครึ่งลูกเลยนะคะ อันนี้คือแงะกินได้ไหม ชิม อร่อย ชอบกินเสาวรสอยู่แล้ว อร่อยมาก เดี๋ยวเรามารอพาสต้าเส้นดำนะคะ กับเห็ดทรัฟเฟิลแป้นมาแล้วนะคะ พาสต้าเส้นดำกับซอสเห็ดทรัฟเฟิลนี่ เดี๋ยวมาชิมกันว่าเป็นยังไง งัว ตอนนี้คนเริ่มมาแล้วนะทุกคน ตอนแรกยังไม่ค่อยมีคน ตอนนี้เริ่มมีหลายโต๊ะแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเที่ยงเนาะ เที่ยงกว่าๆ เดี๋ยวชิมกันนะคะว่าเป็นยังไง หืมหอม อืม อืม อร่อยมาก อธิบายไม่ถูก แต่บอกว่าอร่อยมาก อืม อร่อยอ่ะ ทุกอย่างมาลงตัวมากเลย ไม่เผ็ดเกินไป กำลังดี มีความเผ็ดหน่อยๆ นี่ ไม่เลี่ยน อร่อยมาก ทุกคน อันนี้อร่อย อันนี้ราคา เท่าไหร่นะคะ สองร้อยหกสิบห้า หรือ สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ยแหละ ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย อืม อร่อย อาหารอร่อย เค้กอร่อย น้ำอร่อย ดีค่ะ บรรยากาศดี คือมาที่เนี่ย ได้ทั้งคาวและหวานเลยนะ มีกาแฟด้วย มีเค้กด้วย มีอาหารด้วย อาหารที่เนี่ย จะเป็นสไตล์แบบฟิวชั่นนะคะ ผสมผสาน แต่ว่ารสชาติคือจะเป็นแบบคนไทยจัดจ้าน อันนี้คืออร่อยมาก มีแบบออกเผ็ดด้วยอ่ะ คือขวัญชอบมาก ปกติขวัญไม่ค่อยถนัดอาหารฟิวชั่นนะทุกคน เพราะบางทีรู้สึกบางทีมันอาจจะแบบ แบบไม่แซ่บอะ เลี่ยนหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือรสชาติคนไทยเลยทุกคนกินได้อร่อยมาก
โอเคค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วสำหรับ wood cafe นะคะ มื้อนี้หมดไปทั้งหมด สี่ร้อยหกสิบ บาท เดี๋ยวพาไปคาเฟ่ต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ขวัญก็มาถึงที่ hario Cafe นะคะทุกคนแต่ว่าที่ร้านเขามีที่จอดรถได้ประมาณแค่สามคันนะคะซึ่งมันจะมีที่จอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะชื่อว่า Aroma Coffee นะคะที่จอดรถเดี๋ยวแบบเยอะมากเลยทุกคนก็อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามนะคะเดี๋ยวเดินออกไปนี้เดี๋ยวก็ถึงละไปเร็วไปกันค่ะ hario Cafe นะคะก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับคอกาแฟขวัญต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะทุกคนสาย slow bar สาย drip ต่างๆต้องมานะคะแล้วที่นี่นะนอกจากกาแฟแล้วเขายังมีอุปกรณ์ขายด้วยทุกคนห้ามพลาดเลยทีเดียวนะไปเดี๋ยวขวัญพาไปคาเฟ่ต่อไปกันค่ะไป โอเคค่ะ ตอนนี้ขวัญอยู่กันที่คาเฟ่อั่งตี๋นะคะ ที่โชคชัยสี่นี่อยู่ตรงข้ามกับอาศาลเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ อันนี้ตกแต่งเป็นสไตล์จีนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นยังไงค่ะ ไปกัน โอเคค่ะ มาถึงที่คาเฟ่ที่สามของวันนี้กันแล้วนะคะ ก็คืออั่งตี๋คาเฟ่ค่ะ อยู่เนี่ยฝั่งตรงข้ามติดกับพระตำหนักเจ้าแม่กวนอิมเลยนะคะ ถ้าใครที่มาเออขอพรแล้วก็สามารถมาแวะดื่มน้ำดื่มชาได้ที่นี่นะคะ ขวัญสั่งเป็นเมนูสตรอเบอรี่โซดานะคะทุกคน ราคา เจ็ดสิบห้า บาทนะคะ นี่เลยมาชิมกัน เปรี้ยวๆซ่าๆนะคะ สดชื่นค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็มีเครื่องดื่มหลากหลายอย่างนะคะ มีทั้งชากาแฟร้อนกาแฟเย็นนะคะ หรือเป็นเครื่องดื่มที่เป็นโซดาแบบนี้ให้ชื่นใจกันนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มีเมนูสมูทตี้นะคะทุกคน และร้านนี้นะคะ เขาก็มีมุมมหาชนด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวขวัญจะพาไปดูรูปสวยๆ มุมสวยๆกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ สาม คาเฟ่ สาม สไตล์ในย่านลาดพร้าววังหินในวันนี้นะคะสำหรับในคลิปหน้านะคะ ขวัญจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของขวัญด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย